สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับมื้อนี้กะ นะครับต้นปีใหม่ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้วันที่สองมกราคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปแรกของปีนี้เลยครับพี่น้องนะครับพาพี่พาน้องนะครับผม มาเบิงงัวงามอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเปิดหัวคลิปแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพี่น้องนะครับพาพี่พาน้องมาเบิง งัว งามๆนะครับทั้ง นะครับผม อำเภอไวยวดีนะครับท่านที่เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องมักของใหญ่นะครับวันนี้มีเปิดราคานะครับงัวเกือบจะยี่สิบโตอยู่คอกนี่นะครับผมวันนี้ไลฟ์นะครับผู้ใดมักนะครับเดี๋ยวไปหูจักเจ้าของครับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันเลยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับแนะนำตัวนะครับคุณพี่ครับผม
ครับผมถาวรอลันดอนครับเจ้าของ
อ่าถาวรอรันดอนนะครับซื้อฟาร์มอะไรครับคุณพี่
อลันดอนฟาร์มครับ
อรันดอนฟาร์มนะครับผมอ่าบาวาที่เคยมาเยี่ยมเพิ่นแล้วเทื่อนึงนะครับเมื่อปีที่แล้วเนาะ
ครับ
นะครับอ่าปีที่แล้วนะครับผมปีก่อนๆพุ่นนะครับแต่ก่อนงัวเพิ่นน้ำมันหลายปานนี้นะครับผมนี่มาติดตามพัฒนาการมานี่เพิ่นว่า เลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์หลายท่านถามว่า คลิปก่อนที่ผมเคยมาจำได้นะพี่น้องนะครับถามคอมเมนต์กันมาหลายว่าเอ๊ะมันเป็นจังไดนะครับแม่บอกแม่พันธุ์มันสิพัฒนาไปแนวใดมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งแล้วมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งนะครับว่าพัฒนาการของเพิ่นเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับผมลูกออกมาเป็นจังไดนะครับผมได้หลายขนาดใดนะครับณเวลาผ่านไปปีกว่าๆนะครับผมเทคนิคในการพัฒนาคอกพัฒนาฟาร์มของเพิ่นนะครับผมเดี๋ยวไป ติดตามนำกันนะครับผมเอาครับผมมื้อนี้มีงัวจักโตครับผมในคอก
มีอยู่ยี่สิบสองตัวครับอยู่คอกนี้
ยี่สิบสองโตนะครับร่วมกับคอกทั้งรางไป
บ่ครับ
อ่าคอกทั้งรางอีกจักโตครับ
หกตัวครับ
หกโตนะครับกับเวสเซตกับยี่สิบแปดโตนะครับพี่น้องนะครับเลี้ยงจักคนครับ ดูแล
สามครับดูแลสามคน
สามคน อ่าสามคนทีมงานเพิ่นครอบครัวในในครอบครัวซอยกันดูแลนะครับปลูกหญ้าจักไรครับคุณพี่
หกไร่ครับ
หกไร่นะครับผมปลูกหญ้าหกไร่ก็มีทุกสายพันธุ์วะ
บ่พอกิน มีอยู่
อ่าหญ้าหวาน
หญ้าหวานมูลาโต้
อ่ามูลาโต
แล้วก็
แพงโกลา
จักรพรรดิ
อ่านรกจักรพรรดิก็มีนะครับผมเพิ่นปลูกอยู่นะครับผมมื้อนี้
ครับ ว่ามันลองเบิ่งมัดสุหญ้าอยู่
<laughs> ล่องกันสุญญานะครับผมเอานะครับหลายท่านก็เคยเบิ่งคลิปที่ก่อนๆนะครับเดี๋ยวทวนกันจักหน่อยนะครับคุณพี่เฮ็ดฟาร์มมาแล้วจักปีครับแต่เริ่มเฮ็ดฟาร์มมา
อันตัวใดมันสิตอบโจทย์ ปีหกศูนย์ครับ
ปีหกสิบนะครับปีนี้ที่เข้าหกสี่ก็เฮ็ดมาสามปีแล้วนะครับผมเฮ็ดเป็นถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยเนาะ
ครับผม ครับ
อาชีพหลักอยู่กับงัวเลี้ยงงัวนะครับผมเฮ็ดฟาร์มงัวเป็นลูกผสมด้วยครับพี่น้องนะครับเห็นว่าอนาคตเพิ่นสิพัฒนาเป็นจดเอฟเนาะ
ครับผม
นะครับเห็นว่าเพิ่งได้ ใบสมาคมมานะครับจดสมาคมไหนครับคุณพี่
อยู่ของชลบุรีครับ
อ่าชลบุรีนะครับผมส่งเสริมเลยเนาะ
ครับผมส่งเสริม
นะครับเอานะครับต่อไปก็สิมีงัวเอฟจากฟาร์มนี้ออกนะครับมื้อนี้นะครับมีงัวนะครับแบ่งให้พี่น้องเฮามื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่ง ตัวที่แรกกันเลยนะครับผมมีทั้งขาย นะครับมีทั้งแบงแล้วก็มีทั้งโชว์ด้วยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวที่แรกกันเลยงามๆที่เพิ่นรูปอยู่นี่นะครับหลายท่านอยากเห็นนะครับผมการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับเพิ่นคัดแม่พันธุ์เขาอันนี้คือเป็นลูกกระทบด้วยเนาะ
ครับผม
นะครับได้ฟาร์มนี่ผมเห็นเลยมาเขามาสะดุดตาเลยว่าเอกลักษณ์ของเพิ่นคือหาแม่บอกง่ายๆจังซี่แหละครับพี่น้องนะครับสายกระทบนะครับผมแม่ใหญ่ๆนะครับมาใส่อเมริกันบรามันลอยด้วยครับพี่น้องนะครับอันนี้คือเทคนิคของ คุณพี่ถาวรอรันดรนะครับอรันดรฟาร์มนะครับผมเพิ่นมาสายนี่นะครับผมเบิ่งกับทั้งหลังกับแม่เนาะเอา
ครับผม
นะครับแม่นี่ท้องไหมครับผม
ช่วงวันที่ยี่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม
อ่ายี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับยี่สิบห้ากรกฎาคม
ก็ห้าเดือนแล้ว
ห้าเดือนแล้วนะครับตัวนี้ใส่พอได้ครับ
เค เอฟ หกแปดครับ
เค หกแปดนะครับผมกาเลตด้วยครับพี่น้องนะครับท้องที่ไหนครับนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะพี่น้องสูงร้อยห้าสิบบวกนะครับตัวนี้เกือบห้าสิบห้านะครับสูงใหญ่อีหลีนะครับนี่แหละนะครับเป็นยังต้องเลือกกระทบครับมันดีจังไดสาเหตุที่เอาเขามา
มันได้โค้งสร้างไงครับ
อ่าโค้งสร้างไงเนาะ
ครับ
นะครับโค้งสร้างไงนะครับ ใส่กาเลต เค เอฟ หกแปด ของวิไลฟาร์มพี่น้องนะครับถือว่าเป็นพอนอกน้ำเข่าที่เด็ดเลยนะครับผม เอานะครับวันนี้มีผู้พอพันธุ์นะบอกครับผม
มีผู้พอพันธุ์นำครับ
อ่ามีผู้พอพันธุ์เปิดราคาด้วยพี่น้องผู้ใดกำลังหาผู้คุ้มฝูงนะครับผมกระทบตัวใหญ่ๆครับพี่น้องบดบดนะครับที่เด็ดเลยนะครับผมอรันดรฟาร์มมื้อนี้เต็มอิ่มแน่นอนนะครับตัวที่แรกนะครับเอาตัวดีครับมีผู้ผู้หมักแบงมาตัวนี้
แบงครับ
อ่าแบงเนาะ
ครับ
นะครับราคาเปิดไปไลฟ์ไปไหนตัวนี้
เปิดไป เก้าสิบครับ
อ่าเปิดไว้เก้าหมื่นนะครับพี่น้องนะครับท่องเคหกแปดประกันท่องให้นะครับผมเคหกแปดนะครับผม ประกันท่องให้นะครับตัวนี้เก้าหมื่นนะครับอันนี้ราคาเปิดนะครับ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้เด้อครับพี่น้องนะครับผมเอาเบิ้ง ตัวที่สองนะครับอันนี้เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
อ่าแม่ลูกพุ่นครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไปเอาลูกสาวมาให้เบิ้งนะครับ
คุณ
เอาไปนี่ครับลูกสาวเพิ่นนะครับผม อันนี้ตอนเพิ่นได้มาตอนแรกคือได้งวดทองมาเนาะ
ครับผม
นะครับตัวนี้เป็นลูกโค้มโตด้วยครับพี่น้องนะครับลูกสาวจักเดือนแล้วครับ
ออก กันยาหนึ่งกันยา
กันยานะครับผมอ่าพฤศจิกาท่านว่าสามเดือนแล้วสี่สามสามเดือนกว่าแล้วนะครับผม เอา นะครับตัวนี้ลูกที่ไหนครับลูกแรกบ่เนี่ย
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับเบิ้งแม่เพิ่นเด็ดอีหลีนะครับเห็นว่าแม่ท้องเคหกแปดเนาะ
ครับผมผสมแค่
นะครับแม่ท้องกาเลตเคหกแปดได้พี่น้องนะครับจักเดือนแล้วครับ
เอฟ หกแปดครับ ยังบ่ผ่านรอบครับเพิ่งจะผสมครับ
อ่าเพิ่งที่ผสมเนาะนะครับคู่นี้เปิดไปแล้วไปได้ครับคู่นี้
ไว้สิบแปดครับ
อ่าแสนแปดได้พี่น้องนะครับสิบแปดอันนี้ราคาแม่ตีทองเนาะ
ครับผม
อ่าอันนี้คือราคาตรวจทองแม่แม่ตีทองแล้วเด้อพี่น้องแม่เพิ่งผสมนะครับสิบแปดนะครับผมเอานะครับเบิ้งแม่โบดล่ำยาวนะพี่น้องปานรถไฟ นะครับคักอีหลีนะครับโบดเข้มนะครับเพิ่นเลือกงัวเขาขอเขาฟ้าแม่บอกเพิ่น นะครับอาหารติดทองอีกก็ที่เป็นทองที่สองเด้อครับพี่น้องนะครับตัวนี้เปิดไว้สิบแปดแม่ลูกนะครับ
อันตอนนี้ลูกเฮ็ดเขาแล้ว
นะครับลูกเห็ดเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องแพ้เขาหายแล้วเอานะครับ
โอ้ย
<laughs> เอาลูกเห็ดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง นะครับแม่ นะครับแสนแปดนะครับเอาเบิ้งแม่หัวโล้นนั่นครับ
อื
เอานะครับลูกทีเคศูนย์ศูนย์เก้าได้พี่น้องแม่หัวโล้นนะครับ ลูกสาวทีเคศูนย์ศูนย์เก้าตอนนี้ นะครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะนะครับลูกผูอยู่ทางในครับพี่น้องเดี๋ยวพาเขาไปเบิ้งลูกสาวเพิ่นนะครับลูกผูอยู่ทางในนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกสาวเพิ่นนะครับลูกผูอยู่ทางใน
บ่ เป็นอย่างลูก
นะครับ ผสมอีกไหมครับตัวนี้
ยังครับยังบ่อันมันก็ลูกได้เดือนน้อยๆครับ
ยังไม่ได้ผสมนะครับผม เอานะครับผม เอาลูกเพิ่งได้เดือนนะครับผมเอาเดี๋ยวเขาไปเบิ้งทางในนะครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ้งทางใน อ่าครับมาเบิ้งตัวผู้นะครับผมก่อนที่เขาไปเบิ้งทางในด้วยครับพี่น้องนะครับมาเบิ้งผู้พ่อพันธุ์ก่อนนะครับนะครับผู้เบานะครับ ซื้อว่างได้ก็ครับซื้อเพิ่น
สอนแดงครับ
สอนแดงนะครับผมอ่านุ่มสอนแดงด้วยครับพี่น้องนะครับผู้พ่อพันธุ์นะครับสายพ่ออะไรครับสายพ่อเพิ่น
ไซส์สติงเล่ครับ
สติงเล่นะครับลูกไส้สติงเล่สองศูนย์หนึ่งเนาะ
ครับผม
นะครับแม่เป็นฮิดูบาซินนะครับผมเป็นลูกของสติงเล่สองศูนย์หนึ่งตอนนี้อายุจักปีแล้วครับ
สามสิบ เอ็ดเดือนแล้วครับ
สามสิบเอ็ดเดือนนะครับอ่าผสมไปแล้วมาแล้วจากตัวไหนมาจากตัวแล้วผสม
แปดสิบเจ็ดบ่นับเบิ่งเมื่อวาน
อ่าแปดสิบเจ็ดตัวนะครับผมนะครับโคมมาแปดสิบเจ็ดตัวด้วยครับพี่น้องนะครับอันนี้โคมน้ำบ้านเกษตรกรเอาใส่รถแก้ไปเนาะ
ครับ
นะครับผมเป็นในฝีมือการผสมครับผม
กับง้อแม่พร้อมกับบ่ดนไปกับพัน
อ๋อผ่านเลยเนาะได้นะครับใส่เวลาเฉลี่ยประมาณจังนาทีต่อตัว
พันง้อแม่พร้อมครับ
ขันแม่ขัน
กันไปพร้อมปุ๊บนี่ก็บ่ถึงยี่สิบนาทีก็ได้กลับ
อ่าพอถึงยี่สิบนาทีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะครับผม
โอ้
เอานะครับเทียบ
ผมร้อยหกสิบห้า
อาเจ้าของหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับผมเอาพี่น้องเทียบเบิ้งนะพี่น้องเจ้าของเพิ่นสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ เอานะครับผมว่าเอาไปตีไปหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบไว้นะครับผมตัวนี้ นะครับลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับผมลูกออกมาไปนี่เห็นลูกไป
เห็นแล้วครับ
เห็นลูกมา เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งผลงานเพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับลูกลูกออกแดงปะ
แดงครับ
แดงเนาะ
ครับ
นะครับเอานี่ราคาเปิดไลฟ์ไปได้ครับอันนี้
บอกไว้สิบ
เบิ้งขอขาจังเลย
สิบเจ็ดหมื่นครับ
อ่าเปิดไปสิบเจ็ดด้วยครับพี่น้องนะครับเปิดไปแสนเจ็ดนะครับตัวนี้ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ไปเฮ็ดพอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับผมฝีมือการโค้มโค้มมาแล้วแปดสิบกว่าตัวนะครับอ่าแปดสิบเจ็ดตัวนะครับผมตัวนี้เพิ่นเฮ็ดโค้มตัวอยู่บ้าน นะครับเบิ้งแข้งขาเบิ้งลึงนะครับเอาแท่งแม่นนั้นป่ะครับผม
ครับแม่นอยู่ครับ
เอาแม่นนะครับอันนี้งัวฝึกแล้วเด้อครับพี่น้องฝึกผสมแล้วนะครับผมเชื่องนะครับนิสัยดีเนาะ
จอดรถ เอารถ ครับ
อ่าบ่บ่หวงนะครับผมอ่าเจ้าของเขาใกล้ได้ผ้าจับใส่ได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่า นะครับแสนเจ็ดเนาะ
ครับผม
นะครับราคาห้องเพิ่นห้องไว้แสนเจ็ดผู้ใดมาก็มาต่อรองเอา นะครับผมสูงใหญ่มาเบิ่งตัวจริงก่อนครับพี่น้องมาจับมาจูงเบิ่งกันก็ได้นะครับว่าเมื่อกี้เพิ่นกำลังอาบน้ำอยู่นะครับถือว่าเชื่องดีนะครับผมไข่ดำตะไนพี่น้องนะครับโบดเข้มหางยาวเป็นพั่วนะครับสายโค้งสางนะครับผมตัวนี้ เบอร์โทรนะครับถ่ายคลิปเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกกลุ่มอยู่ทางในนะครับมื้อนี้หลายตัวพี่น้องนะครับยี่สิบสองตัวอยู่ในฟาร์มแล้วก็อยู่อีกฟาร์มแยกลงไปทางล่างเพิ่นอีกมีอีกหกตัวนะครับ เอาไปติดตามกันครับพี่น้อง บรรยากาศขอกฟาร์มเพิ่นงามอีหลีครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเพิ่นนะครับพื้นที่
หนูมีหมองเลี้ยงบ่
เอาเบิ่งนะครับ เอาเสียงของอย่างที่ผ้าเบิ่งครับพี่น้องนกเอียงครับหนังไก่
แกตอกแกตอก
ไก่ตอกนะครับโอ้หลายอีหลีไก่ตอกเพิ่น นะครับผู้ใดอยากได้ไก่ตอกไปเลี้ยงยังมาคุยนำเพิ่นเด้อครับนะครับวันนี้เบิ่งงัวสักก่อน นะครับพี่ครับพี่น้องหลายตัวนะครับนะครับกลุ่มนี้เป็นลูกผสมครับพี่น้องลูกผสมบรามันแล้วก็มีแม่กระทบน้ำเนาะ นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดราคาให้พี่น้องได้ฟังมื้อนี้นะครับที่
ลุกลุก
เอานะครับเบิ่งคู่ที่แรกกันเลยนะครับแม่ลูกคู่แรก นะครับอันนี้ลูกภูเนาะ
ครับลูกครูครับ
นะครับคู่นี้เปิดร้านไปเลยครับผม
คู่นี้บอก เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้านะครับลูกผูลูกควายได้ครับนี่
ลูกบอก อ่ายังกะ ปีศาจแดง
ปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์นี่บอกแม่เพิ่น
ครับผม
แม่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับลูกที่ใดครับนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับผม เบิ่งนะครับลูกตัวผู้จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
มันออกเดือน กันยาวันที่สิบ
อ่า
สิบแปดกันยานะ
สิบแปดกันยานะครับผมเอานะครับสองเดือนกว่าจะอ่าสิเข้าสามอ่าสิเข้าสามเดือนแล้วเนาะ
ครับ
นะครับลูกตัวผู้นะครับพี่น้องนะครับคู่นี้เปิดไว้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้านะครับผมคู่นี้เจ็ดสิบห้านะครับ เอานะครับงัวหน่อยพี่น้องมันงัวหน่อยยักตัวกันทั้งเบิดนี่นะครับพี่น้อง <laughs> ที่ผมบอกว่าสมัยก่อนที่ผมมานะครับปีที่แล้วสมัยก่อนปีที่แล้วนะครับผมเพิ่นว่าเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกนี่ครับตอนนี้มีงัวหน่อยยักตัวครับได้ขอกตอนนี้
สิบครับ
สิบตัวนะครับผมงัวหน่อยนะครับตกลูกออกมานะครับคลอดออกมานี่แหละครับพี่น้องแม่บอกตกลูกออกมาตอนนี้เพิ่นมีงัวหน่อยอยู่สิบตัวนะครับนี่ครับพี่น้อง
เพราะว่าตัวนี้เป็นคู่แฝดมันเลยได้สิบ
เต็มเลยนะครับผม อันนี้คู่นี่ฝาแฝดได้พี่น้องขาวสองตัวนี่แฝดผู้แม่ใส่ใส่แม่เพิ่น
แม่อยู่ขอบคุณครับ
อ๋อแม่อยู่ขอทั้งพุ่นนะครับผมแฝดผู้แม่นะครับผู้ใดสนใจก็จังมาเบิ่งเอาน้ำเพิ่นนะพี่น้องแฝดผู้แม่เปิดบ่ครับ แฝดผู้แม่
โอ้ยบ่เปิดมันนี่ตัวนึง
เอาเอาไว้ก่อนเนาะผู้แม่นะครับผมเอาเบิ่งตัวที่เพิ่นเปิดนะครับผมอันนี้แฝดตัวผู้ตัวแม่ได้ครับพี่น้อง นะครับ อันนี้อีกคู่หนึ่งเนาะ
ครับนี่อีกแม่นึง
คู่สีแดงแม่ลูกนั่นลูกพ่อไหนครับ
ลูกตัวนั้นลูกมักซ้อนแดงครับ
อ่าลูกสอนแดงนี่บ่ตัวแดงนี่บ่
บ้านแม่นครับ
นี่นะครับผลงานจะสอนแดงเนี่ยแม่แดงนี่แหละครับพี่น้องนี่ครับลูกสอนแดงนะครับแม่แดงออกแดงนะพี่น้องนะครับเบิ่งโบดดีตะไนนะครับจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
ตัวนี้มันก็บ่ทันได้พอสามเดือนเด้ตัวนี้
ว่าในพ่อสามเดือนเนาะอ่าลูกเจ้าสอนแดงพี่น้อง
จังว่าบ่ได้เฮ็ดเขาซุ่มนั่นได้เฮ็ดเขาก่อนแล้ว
นะครับแม่ท้องอีกไปครับผม
แม่เป็นสัตว์แล้วมันนั่นโคมแล้ว
เอานะครับสอนแดงผสมไปแล้วเนาะ
ครับ
นะครับต้องรอเช็คผ่านรอบอีกเทื่อนึงนะครับผมเอานะครับเปิดร้านไปเลยครับคู่นี้
แปดห้าครับ
คู่นี้แปดหมื่นหานะครับพี่น้องแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับลูกที่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกสองในท้องเนาะขันติดท้อง
ครับผมแม่นครับ
นะครับผมแปดสิบห้าได้พี่น้องลูกตัวเมียนะครับผม
คิดว่าสิติดอยู่ดอกแม่นี่มันนั่น
ลูกตัวเมีย อะไรตัวผู้ออกจังไรนะครับเบิ้งโครงสร้างลูกจังไรนะ นะครับ
สีไปแล้ว
เอา นี่ครับผลงานเจ้าสอนแดงนะครับผมหลายท่านอยากเห็นผลงานนี่แหละครับลูกสอนแดงครับพี่น้อง นี่ผลงานเพิ่นนะครับพอสายสติงเล่นะครับผม นะครับลูกผสม นะครับเปิดเปิดไว้แปดสิบห้าเนาะ
ครับผม
นะครับแปดสิบห้านะครับผมราคาห้องยังต่อรองได้อยู่ขอกมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับแม่ลูกคู่นี่นะครับงามงามครับพี่น้อง นะครับเบอร์โทรเอาไว้ท้ายคลิปผู้ใดมักสนใจจังโทรมานะครับผมเตรียมปากกาดินสอไว้เดี๋ยวผมถามให้เบิดเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาจะมาจดเบอร์กันที่หลังนะครับผมอ้าวโทรก่อนได้ก่อนนะครับอันนี้ลูกภูของแม่ใดครับลูกภูน้อยนี่
ตัวนี้ของอียูนอกพุ่น
อ๋อตัวทั้งนอกนะครับนี่ครับพี่น้องลูกของแม่หัวโล้นเมื่อกี้เนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้ลูกไส้ของแม่หัวโล้น
ต้นนี้ก็ลูกสอนแดงคือกัน
อ่านะครับอ่าตัวนี้ลูกไส้แม่หัวโล้นนะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวเพิ่นเปิดก่อนนี่แม่ลูกผูนะครับอันนี้ก็ลูกของสอนแดง
ต้นนี้ ครับ
นะครับพอพันอยู่ขอกเพิ่นนะครับเพิ่นโค้มเอง นะครับจักเดือนแล้วครับตัวผู้นี่
ได้จักมือหรือว่าบ่ทันพอเรียนเด้
บ้านเดี๋ยวพ่อเดือนเนาะ
ครับ
นะครับแม่ลูกผสมบามันเด้อครับพี่น้องนะครับอ่างวดไทยนี่นะครับไทยอ่าลูกผสมปลามันสูงประมาณร้อยสี่สิบลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเปิดร้านไปเลยครับตัวนี้
ตอนนี้เดี๋ยวก็เจ้าโทรมาถามเอา <laughs> มันน้อยมันงัวน้อย
อ๋ออันนี้จังโทรมาถามเอาเนาะ อ่างวดยังน้อยอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับเอาแต่แต่ผู้มักเพิ่นขายอยู่เลยครับตัวนี้นะครับเพิ่นไม่ได้ว่าที่เปิดนะครับผมอันนี้เจ้าผมสอนนะเพิ่นว่าไผมักกันจังโทรมาคุยเอาเลยนะครับคู่นี้นะครับแม่ลูก นะครับเอานะครับลูกผู้นะครับผม เอา นะครับโต๊ะโต๊ะผู้น้อยนะลูกลูกแม่ไหน
ลูกแม่อันหูเพิ่งจะออกได้จังมือได้เจ็ดมือ
อ๋อเพิ่งคลอดนะครับอันนั้นลูกของฮิดูบาซินเนาะ
เพิ่งคลอด แม่นแต่ลูกบักสอนแดงนี่กับบักสอนแดงตัว
อ่าแม่ฮิดูบาซิน อ่าลูกสอนแดงคือกันนะครับผมตัวนั้นลูกสอนแดงนะครับเปิดป่ะครับตัวนี้คู่นี่
ครับ บ่บ่มันน้อยอยู่
บ้านได้เปิดเนาะงัวผูเพิ่นว่าเดี๋ยวเอาไว้ถึงอายุ นะครับอ่าตัวนี้กับแม่ลูกคู่นี้กับบ้านได้เปิดนะครับเอาไว้ฮอดอายุก่อนนะครับลูกซีไว้ไผมาจองเอาได้เด้อพี่น้องลูกซีไว้นะครับแม่เพิ่นหัวโล้นตัวอยู่ทางนอกเมื่อกี้นะครับผมแม่เป็นสาย
บ่ทันเปิดครับ
ที เค ศูนย์ศูนย์เก้านะครับผม เอานะครับ ที เค ศูนย์ศูนย์เก้า ของเอ่อ ก้ามปูนะครับผมนี่เดี๋ยวจักมือแล้วครับนี่ เดือนไป
ที่ส้นเดือนนี่แหละประมาณ
อ่าลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกลูกไส้นะครับผมแม่หัวโล้นเมื่อกี้นะครับมักตัวไหนโทรมานะครับผมเอามาเบิ่งแม่สาวหน่อยนะครับตัวนี้ลูก
วันที่หกวันที่หกหก ลูกแม่นี่
อ่าลูกแม่นี่บ่
ครับ
เอานะครับ ลูกคมเพิ่นคมมาบ่
เบิ้ง กับโค้มโตมาเพราะว่า
ตอนเอามาสิ ติดท้องมาเนาะ
ครับแล้วบัดนี้มันเป็นสัตว์แล้วแม่ลูกปีเดียวเป็นสัตว์บักซ้อนแดงเสื่องไรเนาะ
อ่าติดท้อง
ติดละมั้ง
<laughs> นะครับเอาแม่ขาวครับพี่น้องเอาเบิ่งว่าเพิ่นเปิดเวลาไปไหนเป็นสัตว์แล้วเด้อพี่น้องนะงัวสาวตัวนี้นะครับติดสัตว์แล้วนะครับเปิดเวลาไปไหนครับผมแม่สาวนี่
อันบ่เปิดดอกต้นนี้
ตัวนี้เอาไว้ใส่เฮ็ดแม่พันธุ์
<laughs> ครับ
<laughs> ตัวนี้ไว้ใส่เฮ็ดแม่พันธุ์นะครับผม
อายุปีน้อยๆ
ปีน้อยๆติดสัตว์แล้ว
ครับ
นะครับแต่เพิ่นว่าเพิ่นได้ผสมนะครับผมเพิ่นก็สิเอาไว้ถ่าลองผสมติดท้องซะก่อนเนาะ
มักนั่นเดมันผสมแล้ว
บ่
ผมปล่อยใส่กันเมื่อนั้นมันผสมอ้าวมึงว่าแม่นี่เป็นหยังโอ้ที่ไหนแต่มันมันมันเงื้องหางมันโดนแล้วไหม
อืม อ๋อ ครับผม แม่ แม่ใหญ่นี่ใช้ลูกลูกเพิ่น
พูดดี
โอ้เดี๋ยวนะให้เพิ่นไปไล่มาเบิ่งนะครับโอ้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศคอกเพิ่นนะครับก็คอกบ้านๆนี่แหละครับพี่น้องนะครับมุงหลังคา
ครับลูก
อ่าเฮ็ดล่างนะครับผมแต่ว่าเปิดโล่งไม่ได้เฮ็ดเป็นล็อกนะครับผมเปิดโล่งให้งัวอยู่น้ำกันเลยนะครับ เอาเพิ่นไปเอาลูกสาวมาให้เบิ่งก่อนนะครับหลายท่านจะเบิ่งบรรยากาศในคอกเพิ่น นะครับมื้อนี้ก็ใครมีเวลาว่างเบิ่งคลิปแล้วก็มาเยี่ยมมาชมเพิ่นได้เด้อพี่น้องมาเบิ่งแนวทางนะครับที่นะครับอรัญดรฟาร์มนะครับการเลี้ยงงัวของเพิ่น ปีที่แล้วผมมาบ่หลายปานนี้นะครับปีนี้ยี่สิบแปดตัวแล้วพี่น้องนะครับข้าวเดียว นะครับปีเดียวเพราะว่าเพิ่นหลักการนี่คือเพิ่นไปหาคัดแตงงัวทองเข้ามาเนาะครับ นะครับผม เบิ่งนะครับที่เด็ดครับพี่น้องนะครับจากที่ท้ายคลิปแล้วที่เด็ดนะครับตัวนี้ลูกข้อไหนครับ
ฮุตตันครับ
ลูกฮุตตันเก้าเก้าเก้านะครับผมของวิไลฟาร์มนะครับตอนนี้ย้ายไปอยู่หนองแดงแล้วนะครับแต่ก่อนนะครับตอนนี้ไปอยู่หนองแดงฟาร์มนะครับฮุตตันนะครับพอนี่ที่ว่าเทียดนี่ครับลูกสาวเพิ่นพูดแล้วครับแม่แม่เป็นกระทบมิดูบาซินนะครับจักเดือนแล้วครับลูกสาว
หกเดือนแล้วครับ
หกเดือน
ห้าเดือนก็สิหกเดือน
อ่าหาเดือนกว่าที่เขาหกเดือนนี่ครับลูกสาวเพิ่นนะครับฮุตตันเก้าเก้าเก้านะครับเบิ่งครับผลงาน เห็ดเขาเรียบร้อยไหมครับนี่
เฮ็ดแล้วครับนี่ว่าสิตีเอฟว่าสิหมอมาตีเอฟ
เอาเห็ด อ๋อเห็ดเขาเรียบร้อยได้ครับพี่น้องนะครับผมเห็ดเขาแล้วนะครับแม่เพิ่นลูกที่ใดครับนี่
ลูกที่สามครับ
ที่สามนะครับแม่เป็นสาดิกไปครับ
ผสม อันหกแปดเลยครับ
อ๋อผสม เค เอฟ หกแปดนะครับผ่านรอบไปครับ
ผ่านแล้วครับ
ผ่านรอบแล้วเนาะ
ครับ
นะครับคู่นี้เปิดปะ
บ่เปิดดอกเพราะว่างัวมันขาทกเดี๋ยวเขาเจ้าสิตีนั่น
อ๋อ อ่าแม่มันขาถกนะครับผมลูกเดี๋ยวบัดนี้คันอยากมีคนอยากจองบัดนี้ลูก
ได้ครับ
คิดไว้เท่าไหร่ครับ
ก็ว่ามันน้อยอยู่เนาะก็
ไก่ฉียานมไปอีกสักเดือน อีกสองเดือนหรือเดือนนึง
งัวแม่นี่ให้ลูกกินนมจนฮอดออกตัวใหม่เลยดิ
อืมแสดงว่ากติจับยาได้โดยปกติแล้วก็ประมาณ
ครับจับยาได้ปกติกันเจ็ดเจ็ดแปดเดือนก็เอาออกได้
เจ็ดแปดเดือน อ่าประมาณนี้นะครับผมเปิดไว้ร้านไหมครับราคาจอง
เปิดไปสิบสองครับ
อ่าแสนสองนะพี่น้องลูกฮุตตันนะครับผมเก้าเก้าเก้านะครับแสนสองในราคายานมนะครับผมผู้ใดมาจองไว้ก็ได้นะครับพี่น้องแสนสองมาจำกันให้เรียบร้อยนะครับราคายานมนะครับผู้ใดสนใจนะครับฮุตตันเก้าเก้าประเทศเขาให้แล้วนะครับแม่สาว นะครับพี่น้องน้ำล่างก็งามนะครับผม นะครับน้ำล่างก็งาม นะครับแม่ใหญ่กระทบนะครับสำหรับผู้มักสายกระทบ นะครับผมเอาวันนี้พี่น้อง นะครับอยาก ได้เบอร์โทรประกาศดินสอมาแล้วนะครับเอาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผมห้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวมาเอาประสบการณ์มาพูดคุยมีแปลงหญ้าไปยังอยากปลูกหญ้านะครับมาศึกษานำที่อรัญดรฟาร์มได้นะครับเพิ่นเฮ็ดมาสามปีนะครับหญ้าเพิ่นที่ปลูกมาสามสี่สายพันธุ์แล้วเนาะนะครับนี่เพิ่นกำลังมีแพทย์ว่าสิเปลี่ยนเป็นแพงโกลาเกือบเบิดพุ่นละเพราะว่าเพิ่นว่าอ่าตัดให้ง่ายเนาะนะครับ
เวลาหน้าฝนก็บ่มีปัญหาพร้อม
หน้าฝนไม่มีปัญหานะครับผมเขาก็
หน้าอื่นนี่บ่ได้
ตาย
ตายอย่างเดียว
เอานะครับผมอยู่นี่ให้ให้หัวอาหารบ่คือให้อาหารประเภทใด
ให้เปียกมันเด้เปียกมันกับ ช่วงนี้ครับผมเปียกมันกับ
กับหญ้าเนาะ อ่าเปลือกมันนี่มักปะ
บ่มักครับ
เอาให้ให้สดเลยบ่
เอามาก็มาอัดโบกไปเลย เพื่อว่าสิได้เก็บได้รุ่น
อ๋อ อ๋อใส่หยังเขาไม่ได้เอามาใส่ถังบ่ได้ใส่หยังเลยบ่
ๆบ่ได้ใส่หยังครับ
บ่ได้หมักกากน้ำตาลบ่ได้ใส่
บ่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 มักเลย
เอ่อยูเรียบ่ได้ใส่หยังเนาะ
ครับผม
ก็คือเฮาเอามาเฮาถังปิดไว้ถึงเวลาเฮาก็เทออกมาให้กินได้เลย
ตักออกมาให้กินเลยครับ
อ๋อมันบ่ได้มีผลหยังเนาะ
บ่เด้ล่ะคือจังบ่เห็นเป็นหยัง
ก็ให้ลูกนี่ว่าลูกเต็มอยู่ครับพี่น้องนะครับหลายท่านว่ากินเปลือกมันหลายๆนะครับผมถ้าว่ามันมีขันบ่ได้ไปหมักยูเรียเนาะมันอาจจะมีผล
ครับผม ผมบ่มักหยังจักอย่างนอกจากว่าคันห้ำหลายก็เอาห้ำเพิ่มให้มันแค่นั้น
อ๋อครับผมมีห้ำเสริมน้ำเนาะ
ครับผม
ที่เหลือก็เป็นหญ้ากับเฟี้ยงนะครับอยู่นี่
บังคับตัวใดจอยแห้งก็บังคับให้กินคือให้มันกินธรรมดาแล้วมันบ่อิ่มก็ต้อง
อ่า
มัน ต้องเพิ่มให้มันบังคับให้กินอีกคือเอาห้ำโพะให้มันอีกมันก็สิกิน
อืมนะครับ
ได้หลายกว่าเก่า
ครับผมอันนี้พวกเรื่องยาเรื่องยังเด้
ยากับ อันโตฉีดเองก็มีให้หมอมาฉีดให้ก็มี
อืมเฮ็ดเองกับมี่นะครับตอนนี้เพิ่นดูแลกันสามคน
ครับตัวใด ตัวใดเฮาเฮ็ดเป็นเฮาก็
นะครับผมว่า
ฉีดเองก็ฉีดแต่ว่าคันเป็นนั่นเป็นนี่เฮาก็ให้หมอมาเฮ็ดให้
อ๋อ อืมอันนี้คือถามคร่าวๆนะครับพี่น้อง
ครับ
ในส่วนของราคาก็เปิดให้ฟังเลยเด้อครับพี่น้องนะครับหลายท่านว่าไปน้ำขวาน้ำฟาร์มกันจะไปเบิ่งจะซื้อคันว่าเปิดราคามันคือจังมันขาดตองนะครับผม
อืม
อ่าผู้ใดมักก็มาแบ่งน้ำเพิ่นนะครับผมที่ ถาอ่าที่อนันดรฟาร์มนะครับฝากเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ได้ไหมนะครับผม
ครับผม ที่อยู่กะบ้านหนองเดิน
บ้านหนองเดินนะครับ
ตำบลชุมพร
ตำบลชุมพร
อำเภอเมยวดีครับ
อำเภอไม่วดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนะครับผมก็ออกจาก บ้านหนองเดินสิเข้าไปสิเข้าไปทางไม่วดีเนาะ
ครับผม
ออกมาจากกิโลครับออกจากหมู่บ้าน
สองกิโลครับ
ออกจากสองออกจากหมู่บ้านมาสองกิโลที่สิเข้าไปทางไม่วดี
ครับ
นะครับผมก็อยู่มีป้ายเบิ่งง่ายๆครับพี่น้องนะครับผมเอาเสียงดังจังหน่อยเด้อพี่น้องนะครับผมไก่ตอกพี่น้องเอ้ยนะครับ
<laughs> ท่วงคน
เกือบสี่สิบห้าสิบตัวพี่น้องเพิ่นเอาทุกอย่างอีหลีนะครับเบอร์โทรเลยครับบัดนี้
เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกสี่หก
สี่หกสี่หก
สองห้าห้าครับ
สองห้าห้านะครับอีกรอบนึงนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกสี่หก
สี่หกสี่หก
สองห้าห้าครับ
สองห้าห้านะครับผมติดต่อมาได้นะครับจะได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงผู้กำลังหางวไปเลี้ยงเด้อพี่น้องนะครับเอาสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับผมนะครับอนันดอนฟาร์มนะครับที่ให้เอาช่องลูกข้าวเหนียวเชียวอีสานนะครับผมได้มาเป็นสื่อกลางนะครับคลิปแรกของปีหกสี่
อืมครับ
เปิดมาอนันดอนฟาร์มเลยถือว่าเอาเลิกเอาใช้จังหน่อยนะครับผมพี่น้องเขาได้เบิ่งง่วงงามๆเกรดราคาแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับแบบแม่ลูกก็มีนะครับผมหรือมักแบบงัวทองเพิ่นก็เปิดคือกันนะครับผมอยากเอาไปรุ่นเอานะครับอยู่นี่เทคนิคเพิ่นซื้อแต่งัวทองเขามานะครับข้าวเดียวกับตกลูกนี่นะครับเป็นกำไรแล้วนะครับพี่น้องนะครับการดูแลถือว่าเฮ็ดเป็นอาชีพเพิ่นก็บอกว่าอันนี้เฮ็ดเป็นอาชีพหลักเลยเนาะ
ครับผม
นะครับก็ระบายออกไปก็มีหมุนเข้ามาเรื่อยๆมาเลี้ยงนะครับผมขัดได้ราคาได้กำไรเพิ่นก็ปล่อยนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับอนันดอนฟาร์มนะครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
นะครับอาที่ให้เฮาช่องลูกข้าวเหนียวเชียวอีสานนะครับผมผู้ใดมักไก่ตอกมักเป็ดเทียบอยู่นี่มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องไก่ตอกมื้อนี้จักโตกันในคอกก่อน ทั้งหมดไก่ตอก
ไก่ตอกตัวพวกแม่พันธุ์นี่ประมาณห้าสิบตัวแล้ว
ห้าสิบตัวนะครับ
ลูกอีกสามสิบกว่าอยู่ในกรง <laughs> น้อยๆอยู่ <laughs> เทิงไก่ตอกเทิงห่านเบิด
ลูกอีกสามสิบกว่านะครับผมอ้าวผู้ใดมักมักอยากเลี้ยงไก่ตอกนะพี่น้องนะครับถ่ายคลิปไปแล้วมัน ฮานกับมีนะครับโอ้ผมมีสวยางอีหลีนี่นะครับพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียงไรหน้าสวนผสมนะครับปศุสัตว์เสริมเข้าไปนะครับผมมื้อนี้ถือว่าครบนะครับมาศึกษาดูงานถือว่าเป็นแรงศึกษาดูงานได้เลยนะครับผมมื้อนี้ขอบคุณในไลน์ครับผม
ครับผม
จากหน้าพี่น้องไปซ้ำนี่เด้อครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ